สวัสดีครับทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับอ่า Harvest Town นะครับ อัปเดตแล้วนะ เป็นแพ็ค Thanksgiving Pack นะครับ ก็คือเป็นเวอร์ชั่นอ่าเขาจัดมาให้เป็นพิเศษนะ เทศกาลขอบคุณพระเจ้านะครับ เออ นี่ มีแบบหมวกอินเดียแดงนะครับ สิ่งที่เพิ่มเติมมาในแพ็คนี้ก็คือนี่แหละนะ ชุดอินเดียแดงครับ แล้วก็จะมีเทศกาลให้นะครับ ก็คือเทศกาลขอบคุณพระเจ้านั่นเองนะ เทศกาลขอบคุณพระเจ้า คืออะไรเกิดขึ้นตรงไหนนะครับ ในปฏิทินไม่มีบอกด้วยนะ อ่าที่ตามที่เขาประกาศคือเขาบอกว่ามันจะเกิดขึ้นในวันในคืนวันเสาร์ครับ เราจะต้องวิ่งมานะครับ ตามเส้นทางนี้เลยมาที่บ้านของช่างตรีเร็กนะ มาที่บ้านของช่างตรีเร็ก เสร็จแล้วก็จะมีหม้อไฟอยู่ตรงนี้นะครับ นี่แหละเขาชาวบ้านนะครับเขาจะมารวมกันที่นี่นะในคืนวันเสาร์นะครับ เพื่อจัดการเฉลิมฉลองกันนะ ในวันขอบคุณพระเจ้านั่นเองนะครับ รู้สึกว่าเราจะต้องเล่นให้ถึงวันเสาร์ก่อนที่จะถึงวันอ่าวันอาทิตย์ของเราเนี่ยวันวันผมจะอาจจะลงคลิปวันนี้หรือวันพรุ่งนี้เนาะ ก็คือประมาณวันพรุ่งนี้แหละ ภายในวันพรุ่งนี้เราจะต้องเล่นมาให้ถึงวันเสาร์นะครับ แล้วของผมดูอยู่ที่วันจันทร์ครับทุกคนให้ตายเถอะแล้วเวลาก็เดินช้า ผมจะได้ <laughs> Thanksgiving กับเขาไหมเนี่ยนะ โดยเนื้อหานะครับก็คือ โดยเนื้อหานะครับก็คือวันขอบคุณพระเจ้าของอเมริกาครับ ประมาณวันพฤหัสนะ อาทิตย์ที่สี่ของเดือนอะไรเงี้ยนะครับ เขาก็จะจัดงานขอบคุณพระเจ้ากันนะครับ ก็คือคนอเมริกาเนี่ย เขาเริ่มต้นนะครับ โดยจากการสร้างประเทศใช่ไหม จากการที่ชาวพริกิมครับ ก็คือเป็นเขาบอกว่าเออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือคนที่แบบเขาแยกตัวออกมาจากศาสนาคริสต์อะแล้วก็เป็นแบบเป็นคริสต์นั่นแหละ แต่ว่าเป็นแบบนิกายแบบบริสุทธิ์อะไรเงี้ยแบบความรู้แบบจริงๆอะไรเงี้ยความรู้เกี่ยวกับพระเจ้าที่แท้จริงอะไรเงี้ยนะครับเขาก็มาตั้งรกรากที่ประเทศอเมริกาเนาะที่ทวีปอเมริกานะตอนนั้นมันยังไม่เป็นประเทศนะครับ เสร็จแล้วเขาก็มาอยู่กับพวกอินเดียแดงนี่แหละ ก็ได้รับการช่วยเหลือจากชาวอินเดียแดงเนาะให้เขาสามารถอยู่รอดได้นะครับอ่าเสร็จแล้วเขาก็แบบมั่นคงไงพอมั่นคงเขาก็เลยแบบเอ้ยจัดงานฉลองกันดีกว่าพวกเรานะจัดงานฉลองขอบคุณพระเจ้านะครับ ก็เลยเชิญนะชาวอินเดียแดงนะครับมาร่วมเฉลิมฉลองกันอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ยึดเอาวันนั้นอะเป็นวันที่แบบเฉลิมฉลองกันนะครับเป็นวันขอบคุณพระเจ้านะ ชาวอเมริกาไงก็แบบ ตั้งอาณานิคมใช่ไหมครับแล้วก็ร่วมอ่าให้พวกอินเดียแดงอ่ะ ไปช่วยรบกับชาวอังกฤษครับ แต่พอรบกันไปรบกันมาอะไรเงี้ยพอชนะอังกฤษได้อย่างที่เรารู้ๆกันนะครับว่า สุดท้ายแล้วชาวอินเดียแดงต้องโดนอะไรบ้างนะครับ แล้วพอถึงวันขอบคุณพระเจ้าเนี่ย ที่อเมริกาเขาก็จะมีแบบอ๋อช้อปปิ้งลดราคาอะไรอย่างงี้กันใช่ไหมมันเป็นวันพฤหัสใช่ไหมครับแล้วก็จะยาวมาจนถึงวันศุกร์นะครับ แล้วมันก็จะชอบมีจราจรเนี่ยเออมันจะชอบมีจราจรครับทำให้ตำรวจนี่ก็คือแบบไม่ได้พักเขาก็เลยเรียกว่าเป็น Black Friday นะ ทีนี้เนี่ยสำหรับ คนอเมริกาเนาะมันก็คือวันเฉลิมฉลองแหละมันคล้ายๆกับวันชาติของเขานะสำหรับการเป็น อ่าวันขอบคุณพระเจ้านะครับ แต่สำหรับไอ้ชาวอินเดียแดงนะครับสำหรับชาวอินเดียแดงนะ มันจะกลับกลับกันนะ คือพอ ชาวอเมริกาเฉลิมฉลองกันเนี่ยสำหรับเขานี่คือมันก็จะกลายเป็นความเจ็บปวดนะ ความเจ็บปวดของชาว อินเดียแดง เพราะฉะนั้นในช่วงวันขอบคุณพระเจ้านะครับมันก็ชอบมีคนแบบแต่งตัวเป็นอินเดียแดงอะไรเงี้ยแล้วก็มาร่วมเฉลิมฉลองนะครับ เขาก็เลยจัดให้นะผู้พัฒนาเกมก็เลยจัดให้ครับธีมของงาน ก็คือให้เราแต่งตัวชุดอินเดียแดงนะครับมาร่วมเฉลิมฉลองกับชาวบ้านนะที่จะมากันทั้งเมืองเลยนะครับแล้วมันก็จะมีอาหารนะผมไม่รู้มันจะกลายเป็นหม้อไฟนะมันจะกินได้หรือเราต้องแบบเอาอาหารมาใส่อะไรอย่างงี้ด้วยหรือเปล่าไม่รู้นะ เพราะผมยังไม่ถึงไงผมวันจันทร์น่ะโอ้โหจะไปถึงวันเสาร์ได้ยังไงวะเนี่ย เสร็จแล้วนะเสร็จแล้วนะมันก็เลยมีคนไปด่าครับด่าผู้พัฒนาเกมนะครับก็โดนอีกแล้วนะ ว่าเฮ้ย ทำไมชอบมาทำธีมแบบนี้นะครับธีมใส่ชุดอินเดียแดงมาวันขอบคุณพระเจ้าเนี่ยมันไม่รู้เรื่องไงว่าความเป็นมามันยังไงเนี่ยความเจ็บปวดแล้วก็ วัฒนธรรมของชาวอินเดียแดงเขาไม่ใส่กันหรอกอะไรเงี้ย ก็โดนด่ากันไปนะครับโดนด่ากันไปก็ ผู้พัฒนาเกมเขาก็เลยบอก apologize นะก็คือขอขออภัยด้วยนะครับในสิ่งที่เกิดขึ้นนะ และมันจะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกนะเพราะฉะนั้นผมเลยไม่แน่ใจว่า ชุดอินเดียแดงเนี่ย <laughs> นี่จะเป็นครั้งสุดท้ายที่เราสามารถซื้อได้หรือเปล่านะครับสำหรับใครที่ยังเล็งๆไว้นะว่าอยากได้ชุดอินเดียแดงนะครับนี่จะเป็นอาจจะเป็นโอกาสสุดท้ายที่คุณอาจจะซื้อได้ในเกมนี้ก็ได้นะผมไม่แน่ใจนะว่าเอ่อพอถึงปีหน้ามันจะมีอีกหรือเปล่านะ <laughs> ปีหน้าอาจจะไม่มีชุดอินเดียแดงในวันนี้แล้วก็ได้นะ <laughs> มันมันจะไม่มีอัปเดตไหนที่เดฟไม่โดนด่าเลยใช่ไหมนี่อะไรกันเนี่ยอะไรกันนี่นะ ดังนั้นใครที่สนใจชุดพวกนี้นะผมว่าเออรีบเติมเงินไปก่อนก็ได้นะครับประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะ เราจะได้สิ่งนี้มีมาครับคือชุดหัวหน้าเผ่า แล้วก็จะมี อ่า รูปปั้นอินทรีตัวนี้นะครับเป็นของประดับเนาะ แล้วก็มี รูปปั้นเอ้ยไม่ใช่ไอ้นี่ดิ เหมือนสร้อยอินเดียแดงอะไรสักอย่างครับเอาไว้ไปประดับบ้านนะผมเข้าใจว่านะครับ ราคาห้าเหรียญนะครับห้าเหรียญก็ประมาณนี่แหละผมว่าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ บวกลบนะ ส่วนสำหรับทุกคนนะครับ ที่กำลังติดตามคลิปเยี่ยมบ้านอยู่นะ ผมบอกไปเลยนะ ผมอัดเสร็จแล้วนะครับ ของทุกบ้านแล้วนะ ผมกำลังตัดต่ออยู่ครับ แล้วก็กำลังอัปโหลดนะ ที่มันช้านี่คือมันช้าเพราะอัปโหลดครับ มันไม่ได้ช้าเพราะผมตัดต่อนะ เออ ผมบอกไว้ก่อนเน็ตผมมันช้าไง แล้วก็จะพยายามทยอยอัพขึ้นมาให้เร็วที่สุดนะครับ ให้ทุกคนได้ชมบ้านตัวเองนะ ซึ่งมันน่าจะเรียงลำดับนะครับจาก อ่าผมเข้าใจว่ามันเอาคนแบบผู้เล่นรายชื่อผู้เล่นที่เล่นก่อนอะผู้เล่นเก่าๆครับ มันน่าจะเรียงตาม ไอ ดี ครับ ขึ้นมาก่อนนะ แล้วก็ผู้เล่นรุ่นใหม่ครับ น่าจะขึ้นมาทีหลังนะ เพราะฉะนั้นเราจะได้เห็นเราเราได้เห็นไปหมดแล้วล่ะ บ้านของผู้เล่นแบบยุคบุกเบิกนะ ต่อไปก็จะเป็นผู้เล่นยุคกลางนะครับ ในอีกประมาณ สองสาม คลิปเนาะ และหลังจากนั้นก็จะเป็นผู้เล่นยุคใหม่ละนะครับ ทั้งหมดน่าจะมีประมาณ แปดถึงเก้า ตอนนะ เท่าที่ผมคำนวณดูคร่าวๆนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ไว้เจอกันนะครับ คลิปต่อไปนะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ